ทำสุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องลงมือทำเท่านั้นครับ สวัสดีครับ อภิมหาเศรษฐีในห้องสร้างไดมอนด์ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านไดมอนด์ด้วยกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องของเราจากห้องต่างๆด้วย ที่เราได้จ้ำออกไปนะครับ สู่ห้องเรียนต่างๆ ที่แตกออกไปเป็นห้องย่อยๆ อีกหลายๆสิบห้องกันเลยทีเดียว สวัสดีพี่น้องของเราอย่างเป็นทางการทุกๆท่านครับ ก็ต้องขอบคุณโค้ชประยูนพุ่มพวง รูบี้ของเรา แล้วก็พี่สุรชัย อินเจริญ คู่หูพารวยทุกๆวันนะครับ ตีสี่สิบเก้านาฬิกา ในห้องสร้างไดมอนด์ ท่านก็มาเปิดห้องเรียนตีสี่สิบเก้านาทีนี่แหละนะครับ ให้กับพวกเราทุกๆวันขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไอ้หนุ่มโบมาของเรานะครับ มหาเศรษฐีเดชสิริอุดรธานี ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย เอาละครับ เกสของเราทั้งสองท่าน พ่อปู่พรหมพานิชแก้วงาม โค้ชไก่ธีรยุทธนินพานิชนะครับ ก็ได้ถามถ่ายกัน วาไรตี้ เป็นประโยชน์กับพวกเราทั้งสิ้นเลย จริงๆแล้วนะครับ ข้อมูลต่างๆ ที่พวกเราได้เรียนรู้ นี่คือสองท่านเนี้ย ผ่านมาแล้วทั้งนั้น เป็นโค้ชเป็นครูกันมาแล้วนะครับ และท่านก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ คำโต้แย้งต่างๆ หรือแม้แต่ทีมงานนะครับ ที่ได้ทำไทย ก็เอามาเป็นประโยชน์ให้กับเราในห้องสร้างเดมอนในช่วงเช้าๆด้วย เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะครับ เกือบจะเปิดไมค์นะครับถามโค้ชไก่ด้วยนะครับ แล้วก็ถามพ่อปู่ด้วยว่า เออ ในกรณีนะครับในกรณีนะ ผมเองเนี่ย โอ้โห ฟังท่านประธาน สมมติผมเป็นคนใหม่ ผมเป็นคนใหม่นะ ผมเป็นคนใหม่ ผมฟังท่านประธานเสร็จแล้วประธานก็แยกกลุ่มย่อยออกมาให้เราเห็นสามกลุ่มเลยอ่ะ แต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งอ่ะ ผมยังอบรมเรียนรู้ ยังไม่ได้เก่งมาก แต่บังเอิญผมไปรู้จักกับผู้นำระดับสูงของค่ายหนึ่งอ่ะ แล้วก็สนิทกันด้วย ผมอยากเอาเขาเนี่ยมาเป็นทีมงาน มาเป็นทีมงานถ้าเขามาเนี่ย โอ้โห มากันแบบ ผมว่าเป็นเรือนพันอ่ะ ไม่ต่ำกว่า สองสามพันคนแน่ๆเลย ผมคิดการใหญ่แหละ อันนี้ฟังเพื่อนๆฟังด้วยนะครับ เพราะมันเป็นประโยชน์นะ เออ แต่เช็คไปแล้วเนี่ย เฮ้ย เขายังทำงานตัวนู้นอยู่แล้วเขาก็มีรายได้ เดือนหนึ่งเนี่ย สี่สาห้าแสนนะ แต่ผมก็ต้องการเอามาอยู่กับผมอะ ต้องการเอามาเป็นทีมงานผมอะนะครับ อันนี้วาไรตี้ต่อนะ วาไรตี้ต่อ <laughs> นะครับ เออ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ผมควรทำยังไงครับ โค้ชไก่ โค้ช อ่า อ่า พ่อปู่ครับ ควรทำยังไงครับ อ่ะ เปิดไมค์คุยกันนะ วาไรตี้ต่อเลยครับ โค้ชไก่ครับ
ครับครับพี่
เข้าห้องน้ำ เออ
กำลังจะเข้าห้องน้ำอ่า <laughs> ในกรณีอย่างนี้ก็ขั้นตอนแรกถ้าเราไม่มีความเก่งพอก็ปรึกษาผู้นำได้นะครับ อย่างเช่นพี่จัมโบ้เนี่ยผมก็ปรึกษาบ่อยนะครับ ตัวผมเองถึงว่าจะมีความรู้แต่ในบางครั้งนะครับ เราก็เจอกับเคสใหญ่ๆเนี่ย เราก็ต้องปรึกษาปรึกษากับผู้นำที่เก่งนะครับ อ่า เราจะได้คำชี้แนะและกระบวนการและวิธีการนะครับ ท่านก็จะบอกเราเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ให้เราโจทย์แล้วก็เราทำตามที่ท่านบอกแค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เราก็ทำตามตรงนั้นเลยครับ แล้วก็ผมเคยโทรประชุมสามสายนะครับ โดยการเคลียร์พี่จัมโบ้แล้วก็ให้พี่จัมโบ้คุยให้ในเบื้องต้นอะไรแบบนี้ครับ หรือทำการนัดหมายนะครับกับเขานะครับ เพื่อที่จะให้เจอกับผู้นำเลยก็ได้ครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากอ่ะทีนี้เนี่ยก็เป็นคำถามเลยนะครับ เป็นคำถามสำหรับเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาฟัง เพื่อนๆว่าถ้าเจอนะครับ ขอบคุณโค้ชไก่มากๆเลยที่ได้อ่าตรงนี้นะครับถามถามผู้นำนี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยนะครับ ทีนี้ถามเพื่อนๆด้วย ถ้าเราเจอเคสแบบนี้ที่เป็นผู้นำและแต่เราอยากได้เขาทั้งองค์กรเลยอ่ะ สมควรไหมครับ คู่ควรไหมครับ ที่จะไป ไปหาเขาช่วยช่วยพิมพ์มาหน่อยนะครับ พิมพ์กันมา พิมพ์กันมาดูหน่อยนะครับ เราอยากได้ทั้งองค์กรเลยนะครับ ไม่สมควร จุมพลเล็กบายนะครับโอ้ท่านจุมพลเล็กบาย ไม่สมควร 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 อ่า แต่ว่าเริ่มเข้าใจโจทย์แล้วนะครับ ทุกคนเริ่มเข้าใจโจทย์แล้ว อ่ะอย่างนี้ครับ ก็เป็นความรู้ของพวกเราทุกคน ขอบคุณโค้ชไก่นะครับ ที่ผู้นำและผู้นำก็จะแนะนำเรานะครับว่าอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง ตราบใดที่เขามีรายได้ขนาดนั้น ตัวเราเนี่ยเป็นแค่หนอนตัวเล็กๆ <laughs> เข้าไปเนี่ยนะครับ โดนเขาจิกกินแน่นอน ข้อที่หนึ่งนะครับ โดนเขาจิกกินแน่นอน ข้อที่สองครับ ฟังนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญด้วย ตราบใดนะครับ ที่ผู้นำระดับสูงของค่ายๆนั้นเนี่ย เขายังรับรายได้อยู่ กฎกติการะเบียบของแต่ละบริษัทเขามีเหมือนเราครับ เขามีกฎกติกาที่ชัดเจน เขาไม่เขาไปที่อื่นไม่ได้ครับ ไม่ได้ ถ้าไปนะครับ เขาจะโดนบล็อกรหัส จากค่ายค่ายนั้น และเขาก็จะสูญเสียรายได้ สูญเสียองค์กรไปเลย ตรงนี้ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะงั้นผู้นำเนี่ย เขาจะห้ามอย่าไปเลยนะครับ ไม่ไม่สมควร ไม่งั้นเราเนี่ยแหละครับ จะโดนเขาจิกกินเป็นอาหารทั้งหมดเลย และเราเองครับก็จะเสียรูปทรง อ่า คุณก็จะหายไปจากธุรกิจ Top Up to Rich แน่นอน อันนี้ฝากเอาไว้สำหรับผู้นำนะครับ เอาละครับ ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้นำอดีตเคยเป็นผู้นำเคยมีรายได้เจ็ดหลักต่อเดือนด้วย ฟังให้ดีนะครับ เคยมีรายได้เจ็ดหลักต่อเดือนด้วย อยู่มาถึงยี่สิบกว่าปีแล้วอะแต่ปัจจุบันเนี้ย องค์กรหาย รายได้หายนะครับ เหลือหลักหมื่น เหลือหลักหมื่น เฟลแล้ว เฟลแล้วเออนะครับ ถ้าเกิดเราเจอผู้นำที่เคยอ่ามีบารมีมาก่อน แล้วก็รายได้ร่วงขนาดเนี้ย เพื่อนๆว่าสมควรไปคุยไหมครับ หรือสมควรที่จะนำเรื่องนี้บอกผู้นำไหมครับ บอกผู้นำไหม สมควรไหมอ่ะข้อสำคัญคือเรารู้จักด้วยนะ เรารู้จักด้วย เพื่อนๆลองสมควร โอ้โห นี่เร็วมากเลยนะเนี่ย อ่าคุณรักบอกได้เอาผู้นำไปช่วยนะครับธัญพรประสิทธิ์เอ่อสมควรนะฮะชุมพลเล็กใบนะครับ ผู้นำของเราสมควรอย่างมากอ่านะครับ คุณน้องตะวันพี่เปียกสมควรนะพี่เปียกนะโอเคเลยนะครับกดอ้อนสมควรค่ะ น้องอ้อนนะครับ น้องสาว ขอบคุณครับดีอ่าโอเคค่ะ สมควรเห็นไหมครับโค้ชยูริสมควรค่ะ ตะวันนะครับวีด้าหานิดนะครับ โอ้โหกูเป็ดด้วยเนาะน่ารักมากเลยนะครับ นิชานะครับพรไปอ่ะถูกต้องครับ ถูกต้องครับท่านวรพงษ์ด้วยนะครับดรปลาครูปลาครูปลานะครับ พินโยท่านยุทธศักดิ์สมควรอาจารย์ละอ้อน่ารักมากเลยอ่ะจริง ๆ แล้วนะครับ ถูกต้องครับแปลว่าทุกคนเริ่มเข้าใจ บทบาทตรงเนี้ยพอเรามีส่วนร่วมกับเหตุการณ์แบบนี้ ถูกต้องครับ ผู้นำเนี่ยจำได้ไหมครับที่เราเรียนรู้กันเขาเรียกว่าเช็คฟอร์มมาให้ผู้นำก่อน บอกข้อมูลให้ผู้นำเสร็จ ผู้นำเนี่ยแหละครับ จะเป็นตัววิเคราะห์ให้กับเราในการพูดคุย แล้วก็จะสอนเราด้วย เอาข้อมูลให้มากลึกกว่านั้นมาให้เราด้วย นี่คือการทำงานของผู้นำที่เขามีประสบการณ์นะครับ ที่เขามีประสบการณ์ อ่าปิดไมค์ด้วยนะเข้ามาใหม่ที่เข้ามาใหม่ปิดไมค์ด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนลบนะครับปิดไมค์ด้วยคุณอะไรเนี่ยอ่าอะไรนะครับ รัตตินัทอะไรนะครับ
รัตนา รัตรัตนา
อ่ารัตนารัตนานะครับอ่ารัตนาปิดไมค์ด้วยครับคุณรัตนาไม่งั้นเดี๋ยวโดนลบนะนะครับโอเคเนาะอ่ะเราไปต่อในการพูดคุยกันในการพูดคุยกันนะครับมันเป็นเรื่องของการเช็คฟอร์มและเป็นเรื่องของการวิเคราะห์กับผู้นำที่เขามีประสบการณ์สำคัญนะครับมากๆเลยเปลี่ยนเห็นผู้นำหลายคนเนี่ยโอ้โหเขียนเขียนเป็นกระดาษส่งมาให้ผมเลยประวัติของคนที่จะไปคุยนี่คือทำงานแบบมืออาชีพครับนะครับนั่นคือโค้ชอ่าอ่าประสิทธิ์พรบุญมั่นนะครับก็เช็คฟอร์มนะครับมาจากพี่แขกอย่างนี้เป็นต้นเราจะได้รู้ครับและเราก็จะเข้าใจเลยที่มาที่ไปของบุคคลคนนั้นเห็นไหมครับทำการบ้านมาดีมากๆเลยเพื่อนๆครับหลายๆครั้งผมเห็นหลายๆคนที่ยังทำงานไม่เป็นตื่นเต้นครับออกไปคุยโทรศัพท์พอเขารับสายตื่นเต้นครับโค้ชโค้ชกวักมือมาเลยยื่นให้เลยครับไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ยเพื่อนเนี่ยเพิ่งเพิ่งคุยคุยกันไหนคุยไหนคุยไหนเห็นไหมฮะที่ละครเวทีที่เล่นกันบนเวทีเหมือนเป๊ะเลยสิ่งหนึ่งนะครับอย่าทำแบบนั้นอย่าทำในสิ่งที่มันไม่สมควรเราตื่นเต้นเสร็จแล้วเราเนี่ยแหละครับจะหายไปจากธุรกิจก่อนเพื่อนเลยเอ๊ะทำไมปิดไม่ได้ล่ะเอ๊ะทำไมนู่นทำไมนี่ทำไมนั่นก็คุณนั่นแหละครับไม่เรียนรู้ทำงานก็ไม่เป็นเช็คฟอร์มให้เขาให้ผู้นำคุณก็ไม่เป็นสุดท้ายจะตายเพราะความตื่นเต้นครับห้องเรียนรู้ทุกๆห้องมันมีความหมายทั้งหมดครับความหมายของการเรียนรู้ของการกระทำของการที่ผู้นำทำให้เห็นหลายๆครั้งที่ผู้นำทำให้เห็นเราก็ละเลยไม่คิดที่จะฟังผู้นำออกไปโทรศัพท์อยู่นั่นแหละคุณรู้ไหมครับคุณกำลังทำในสิ่งที่ล้มเหลวไม่ใช่ทำในสิ่งที่สำเร็จเลยและวันหนึ่งผู้นำนะครับเขาจะไม่ทำงานกับคุณถ้าคุณทำแบบนี้ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยเรียนรู้ครับโดยเพื่อทำความเข้าใจกับตัวเราเองนั่นแหละเพราะวันหนึ่งคุณก็เป็นผู้นำแล้วคุณก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้และวันหนึ่งคุณก็จะเป็นคนที่สอนคนอื่นได้เช่นกันครับเอาล่ะครับกลับมานะครับกลับมาตอนนี้ก็โอ้โหเวลาล่วงเลยไปเร็วมากๆเลยนะครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีแล้วนะครับ ก็คง ไม่ได้มีอะไรเยอะวันนี้ คงจะได้ความรู้กันมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับท่านประธานก็ได้ประชุม ท่านประธานท่านดรสุวัฒน์ไพศาลสารวัตรของเราแล้วก็ประธานรุ้งพัฒนารีไพศาลสารวัตรของเรานะครับก็เป็นข่าวดีครับข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะทำ center นะครับท่านเองก็สนับสนุนเลยนะครับคนไหนที่จะทำ center ก็จัดตั้งนะครับ ในเงื่อนไขนะครับจัดตั้งคณะผู้บริหารเหมือนที่ทางทางทีมอุทัยธานี นะครับเป็นโมเดลเลยนะครับได้ ทำกันนะครับ จัดตั้งสิบท่านฟังให้ดีนะครับจัดตั้งสิบท่าน ขึ้นไป ขึ้นไปในกระบวนการจัดตั้งนะครับก็ทุกคนก็มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบใน center นะครับแล้วก็กระบวนการนี้ครับทางบริษัทเองนะครับก็มีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขก็คุยกันในทีมนะครับหรือคนไหนที่ไม่มีการจัดตั้งเราจะดึงมาเป็นทีมก็ได้ สามร้อยครับสามร้อยแพลตินัม บริษัทสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาท บริษัทสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดนะครับ สามร้อยแพลตินัม สำหรับองค์องค์กรนั้นๆสำหรับ center นั้นๆนะครับ ลองดูนะครับลองดู นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยเลยเพราะว่าอันดับแรกเลยนะครับบริษัทยื่นมือมาเนี่ย บริษัทก็พร้อมครับที่จะส่งเสริม เพื่อให้เพื่อให้เกิดแรงเหวี่ยงนะครับโมเมนตัมที่สูงขึ้น สามร้อยแพลตินัม ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยในกระบวนการที่เราจัดสปอนเซอร์คนเข้ามา เราจะนับแพลตินัมนะครับ เราจะนับแพลตินัม วันนี้เราทำกันเต็มที่ ยกตัวอย่างว่าองค์กรโอ้โหจัดตั้งกันเป็นเป็นสิบเป็นสี่สิบเป็นห้าสิบคน ทุกคนร่วมกันทำงาน ในองค์กร เพราะด้วยแผนธุรกิจของเราเนี่ยมันขึ้นหาทุกคนนะ ผมมองเห็นว่าทุกคนเนี่ยจะรับเงินแสน ยังไม่ต้องถึงสามร้อยหรอกครับ แค่ร้อยแพลตินัมเนี่ยทุกคนฟ้าเงินแสนกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะเป็นตำแหน่งรูบี้กันแบบไม่ยากเลย แน่นอนครับ ส่วนบริษัทสนับสนุน ให้กับพวกเรา มันคือโมเดลหนึ่งโมเดลนะครับเมื่อวานฟังแล้วก็ชื่นชมบอสทั้งสองเป็นอย่างสูงเลย เห็นไหมครับบริษัทเองก็ยื่นมือลงมาที่จะสนับสนุนเรานะครับอ่าก็ใช้ invoice invoice ของ center นั้นนะครับเป็นการซื้ออย่างเช่นอุทัยธานี ซื้อมาแล้วก็จะรวมพลคนคนไหนที่ยังไม่ได้เป็น center ก็รวมได้ก็ใช้รหัสของอุทัยธานีซื้อ นะครับบริษัทจะนับรหัสนั้นเป็น เขาเรียกว่า เป็นคะแนนเลยนะครับเป็นคะแนนเลยอย่างเมื่อวานนี้นะครับก็มี พี่น้องของเราโค้ชอ๋อย ประสิทธิ์ ประสิทธิ์พร อ่าอ่าโค้ชอ๋อยนะครับธัญพรกันยิ่ง จากจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์เป็นต้นนะครับเมื่อวานก็ได้ซื้อกัน ในห้องเลยทีเดียวนะครับแพลตินัมก็นับให้ครับนับให้เลยตั้งแต่เมื่อวานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพอเราจัดตั้งรู้ไหมครับว่าองค์ประกอบหลักเลยคือ มันจะเป็นรูปกระบวนการที่ชัดเจน ในการอบรมเรียนรู้ ทุกๆวันครับ House Meeting ก็จะเกิดขึ้นช่วงเย็นๆมาประชุมกันมาวางแผนกัน หาอะไรซื้ออะไรนะครับทุกคนก็จะรวมตัวกันนั่นเองนะครับจะไม่ใครคนใดคนหนึ่งต้องมา จ่ายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นการรวมตัวกันเนี่ยมันคือพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ center ไหนยังไม่มีที่ปรึกษาก็สามารถปรึกษาผู้นำระดับสูงของแต่ละที่ได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นประโยชน์มากๆและทำให้พวกเราเนี่ยโอ้โหมีแรงเหวี่ยงที่สูงขึ้นมากๆเลยทุกคนอยากจะมามีส่วนร่วมกับ center นั้นๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเห็นความเปลี่ยนแปลง กับการทำ center แบบนี้มามากมายเลยทีเดียว แล้วก็สร้างผู้นำนะครับระดับสูงๆได้กันเยอะแยะมากมายเลย พอเราทำ house เราทำ center ทีนี้แหละครับก็จะเหวี่ยงไปสู่การบรรยายระดับสูง นะครับการบรรยาย ระระดับ โอ พี พี ของแต่ละจังหวัด เห็นอะไรเกิดขึ้นไหมครับแรงเหวี่ยงตรงนี้แหละครับที่เราจะจับมือกับผู้นำต่างๆและพันธมิตรของเราได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวและท่านประธานเอง ทีมไหนที่มีการจัดนะครับเกินหลักร้อยคนขึ้นไป นะครับท่านก็บอกว่าท่านจะไป ให้นะครับท่านจะบินไปให้ทุกที่ครับทุกที่นี่คือสิ่งที่เมื่อวานฟังแล้วขนลุกขนพองเลยทีเดียวเห็นไหมครับวันนี้ท่านก็เต็มที่กับพวกเรามากๆเลยต้องขอบคุณ นะครับขอบคุณบอสของเราครับท่านดรสวัสดิ์ไพศาลสรวัตรขอบคุณประธานรุ้งพัฒนารีไพศาลสรวัตรครับนี่คือ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ เอาล่ะครับไฮไลท์ที่สอง ผมตื่นเต้นแต่ยังไม่พูดนะครับเพราะว่าท่านจะประกาศ ในงาน Sapphire ในงาน Sapphire นะครับเป็นข่าวดี และดีมากๆดีมากๆประชุมกันเมื่อวานนี้ นะครับแล้วก็จากท่านจะเป็นคนเปิดเผยเอง ต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ของงานไฮไลท์ ที่งาน Sapphire นะครับที่เราจะไปเจอกันที่ปราจีนบุรี ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งมิติเลยละกันนะครับ ทำให้ผมเนี่ยตื่นเต้นทั้งคืนเลย นะครับเรื่องราวแบบนี้ ต้องให้ท่านเป็นคนที่พูดออกจากปากของท่านเองแต่บอกเลยว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับพวกเราทุกๆคนด้วย โอเคครับก็ได้เวลาแล้วนะครับได้เวลาแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณ โค้ชประยุนพุ่มพวงรูบี้ของเรา และก็พี่สุรชัยอินเจริญนะครับคู่หูพารวย ขอบคุณครับไอ้หนุ่มโบมา ไอเสมา เดชสิริอุดรธานีที่มาทำหน้าที่เป็น เอ็ม ซี ให้เรา ขอบคุณพ่อปู่พรหมพานิชแก้วงาม ขอบคุณโค้ชไก่ที่ยุทธนินพานิช นะครับที่มาวาไรตี้ให้กับพวกเราได้เห็นภาพ กันแบบสดๆร้อนๆกันเลยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณบอสของเราครับท่านดรสวัสดิ์ไพศาลสารวัตรและประธานรุ้งพัฒนารีไพศาลสารวัตรครับ ทำจริงได้จริงทำเล่นได้เล่นจาก Top Up to the Top Up อยู่อะไรครับทุกคนครับคุณคือ Diamond ทุกๆคนครับ คืนไม่นะ